ประวัติ อนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม อนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม มีชื่อเล่นว่า จ่อย เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นพระเอกลูกครึ่งสายเลือด ออสเตรเลียและลาว แต่เกิดที่ประเทศไทย และเพิ่งได้สัญชาติไทยเมื่อไม่นานมานี้ คุณพ่อของอนันดามีชื่อว่า จอห์น เอเวอร์ริ่งแฮม เป็นช่างภาพชาวออสเตรเลีย และคุณแม่มีชื่อว่า แก้ว สิริสมพร หญิงชาวลาวที่เคยสร้างตำนานรักข้ามโขงที่ฮือฮาในอดีต เมื่อจอห์นว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงพาแก้วข้ามมาฝั่งไทย ในยุคที่ประเทศลาวกลายสภาพเป็นคอมมิวนิสต์ เมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน ปัจจุบันอนันดาถือสัญชาติไทย ซึ่งเดิมถือสัญชาติออสเตรเลีย อนันดาใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย หลังจากนั้นกลับมาประเทศไทยเมื่ออายุได้ เก้า ปี โดยเข้าศึกษาที่โรงเรียนบางกอกพัฒนา และจะกลับไปบริสเบนระหว่างปิดเทอมของประเทศไทย สมัยเด็กๆ อนันดาเป็นคนที่ดื้อและเกเรมาก แม้จะเรียนหนังสือเก่งแต่ก็ไม่ยอมเรียน จนเมื่ออายุได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ก็โดนไล่ออกจากโรงเรียน ทำให้คุณพ่อต้องการดัดนิสัย โดยจะส่งไปเรียนโรงเรียนประจำที่ประเทศอินเดีย ซึ่งอนันดาก็ไม่เต็มใจนัก จนกระทั่งวันหนึ่งขณะเราเดินทางไป อนันดาได้ช่วยงานร้านอาหารอินเดียชื่อ หิมาลัยชาชา ที่คุณพ่อได้เปิดร้านอยู่ย่านสุริวงศ์ ทำให้ได้มีโอกาสพบกับคุณมิ่งขวัญ แสงสุวรรณ ซึ่งคุณมิ่งขวัญได้เข้ามาเรียก อนันดา แล้วถามต่อหน้าตรงๆว่าอยากเป็นดาราหรือเปล่า ด้วยความที่อนันดาไม่อยากไปอินเดียเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้ตอบตอบตกลง ดังนั้นคุณมิ่งขวัญจึงไปคุยกับคุณพ่อให้ หลังจากนั้นอนันดาก็ได้ย่างก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยเริ่มต้นด้วยการร่วมงานกับบริษัทแกรมมี่ ในฐานะพิธีกรรายการโทรทัศน์ จากนั้นก็ได้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก คือ อันดากับฟ้าใส กำกับโดยหม่อมหลวง พันเทวนพ เทวกุล หรือหม่อมน้อย ได้แสดงร่วมกับ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง และสินใจ เปล่งพานิช ในตอนนั้น อนันดายังพูดภาษาไทยไม่ได้เลย โดย อนันดา พูดถึงตัวเองในช่วงนั้นว่า ผมเข้าใจภาษาไทยนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ แล้วเพื่อนฝูงก็เป็นฝรั่งกันหมด อย่างไรก็ตาม เมื่อเรื่องอันดากับฟ้าใสได้เข้าฉาย ชื่อของอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม ก็ได้กลายเป็นที่จดจำให้กับผู้ชมอย่างรวดเร็ว และได้สร้างชื่อเสียงให้กับอนันดาเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นอนันดาก็มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานและชื่อเสียงสะสมไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความเป็นคนรักในการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ จึงได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงช่วงหนึ่ง ลักษณะบุคลิกและนิสัยของอนันดา คือเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนตรงไปตรงมา เกลียดการโกหก ไม่ชอบอยู่ในสถานที่ที่คนเยอะ และเป็นคนเครียด จากบุคลิกนิสัยส่วนตัวของอนันดานั้น เป็นคนที่ไม่ปล่อยวางอะไรได้ง่ายๆ เขาเคยพูดถึงตัวเองว่า การที่เขาคิดเยอะ ก็เพราะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเยอะ อีกทั้งชีวิตส่วนตัวซึ่งส่งผลทำให้เป็นโรคนอนไม่หลับ ซึ่งอาการนี้ทำให้อนันดาต้องไปปรึกษาจิตแพทย์มาแล้วสองครั้งในสี่ปี ในช่วงที่เข้าวงการใหม่ๆ อนันดามีภาพลักษณ์ในลักษณะนักแสดงติดแตก สาเหตุแรกมาจากคุยกับใครไม่ค่อยเป็น คุยไม่รู้เรื่อง จึงทำให้ดูเป็นคนมีโลกส่วนตัว ไม่คบกับใคร แต่อนันดาเล่าว่า ผมก็แค่นะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง อาจเพราะยังเด็กก็ได้ ผมว่าติดมันจะออกแนวไม่ค่อยมีเหตุผล แต่ชีวิตผมเป็นชีวิตที่มีเหตุผลค่อนข้างสูง ผมไม่ได้เข้าถึงยาก เพียงแต่ว่าถ้าอันไหนที่ผมคิดว่านี่มันคือถูกต้อง หรือนี่มันคือสิ่งที่ผิด ผมก็จะยืนยันอย่างนั้น อนันดาถือเป็นดาราในวงการภาพยนตร์ไทยคนหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่าทุ่มเทให้กับการแสดงของตัวเองอย่างเต็มที่ หลายครั้งที่เขารับบทบาททางด้านการแสดง ก็ต้องประสบกับความเครียด อันเนื่องมาจากความพยายามที่จะเข้าให้ถึงบทบาท และกลายเป็นตัวละครตัวนั้น นอกจากนี้ อนันดายังเป็นคนที่เลือกบท และไม่คำนึงถึงเพียงแค่ค่าตัวในการแสดง แต่มักจะเลือกในงานที่น่าสนใจ ไม่เว้นแม้แต่การทำหนังเล็กๆนอกกระแส อย่างเช่นหนังของสันติ แต้พานิช เรื่องดึกแล้วคุณคะ และเรื่องสบายดี หลวงพระบาง อนันดาตั้งเป้าหมายไว้ว่า อยากผลักดันวงการหนังไทยให้ดีขึ้น โดยเคยพูดถึงประเด็นนี้ว่า จุดหมายในตอนนี้ของผม คือ อยากเอาหนังไทยไปให้ฝรั่งดู หลังจากช่วงที่อนันดาหายจากวงการบันเทิงไปนานเกือบสามปี ก็ได้หวนกลับมาเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง กับละครของหม่อมน้อย ในเรื่อง ทะเลเรืออิน จากนั้นมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง คนสั่งผี ตามติดมาด้วยภาพยนตร์เรื่อง ชัตเตอร์ กดติดวิญญาณ ซึ่งก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ทำรายได้สูงมากเป็นประวัติการณ์ ด้วยรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อนันดาออกมาพูดในภายหลังเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า ภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์ก็มีผลต่ออนันดาค่อนข้างมาก จะเรียกว่าเป็นหนังแจ้งเกิดอีกรอบหนึ่งก็ว่าได้ จากเดิมที่เล่นหนังแนวป๊อปก็เป็นป๊อปไอดอล หลังจากนั้นลักษณะงานที่เข้ามา ก็มีความแตกต่างไปอีกเยอะ ในด้านการแสดงถือว่าเป็นสเต็ปแรกที่ทำให้อนันดาขยับตัวไปรับบทบาทใหม่ และมีผลงานกับเนื้อหาที่โตมากขึ้น และจากภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณนี่เอง ที่ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Star Entertainment Award สาขานักแสดงชายยอดเยี่ยม หลังจากนั้นอนันดาได้แสดงภาพยนตร์ เรื่อง มีมายาเซล ขอให้รักจงเจริญ กำกับโดย พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ในภาพยนตร์เรื่องนี้อนันดาได้รับบทเป็นกระเทยชีวิตรันทด โดยต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมกับหม่อมน้อย เพื่อฝึกหัดให้รู้จักใช้ร่างกายในการแสดงมากขึ้น ในส่วนคำวิจารณ์ของผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ หนังสือพิมพ์ข่าวสดได้วิจารณ์ไว้ว่า ด้วยลักษณะตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อน มีปัญหาทั้งทางด้านความทรงจำ ความเป็นชายและหญิง และปัญหาทางด้านความรัก ทำให้ตัวละครที่อนันดารับบทนั้น เป็นตัวละครที่เล่นยาก คือถ้าเล่นเป็นกระเทยไปเลยทั้งเรื่องคงไม่ยากเท่านี้ แต่อนันดาก็สามารถสวมบทบาทเป็นตัวละครตัวนั้นได้อย่างเข้าถึง และน่าเชื่อในทุกมิติ ภาพยนตร์เรื่องถัดมาคือ พลอย ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำกับโดย เป็นเอก รัตนเรือง ซึ่งอนันดาเคยร่วมงานกับเป็นเอกมาก่อนแล้วกับผลงานภาพยนตร์สั้น ในภาพยนตร์เรื่องพลอยนั้น อนันดารับบทเป็นนัท บาร์เทนเดอร์หนุ่ม ที่มีบทพูดเพียงประโยคเดียวในเรื่องคือ เด็กมันติดยาครับพี่ นอกจากนั้นก็เป็นบทเลิฟซีนกับพรทิพย์ ตาปนัย ต่อมาเขายังได้รับเลือกให้เป็น นักแสดงดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงและกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในเอเชียหรือ สตาร์ซัมมิตเอเชีย ในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน อนันดาได้แสดงในภาพยนตร์นอกกระแสอย่าง ดึกแล้วคุณคะ โดยที่เรื่องนี้ อนันดาไม่รับค่าตัว และยังช่วยออกเงินทำภาพยนตร์ให้อีกด้วย ต่อมา ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อนันดามีผลงานในภาพยนตร์ของผู้กำกับ เอกชัย เอื้อครองธรรม ซึ่งเป็นโปรเจ หนังนานาชาติของเอกชัย โดยมีดารานำคือ หยางกุ้ยเหมย จากประเทศไต้หวัน ซึ่งได้มีการถ่ายทำที่ประเทศสิงคโปร์ทั้งเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เปิดฉายรอบปฐมทัศน์ที่แคนาดา ในงานเทศกาลภาพยนตร์โลก กรุงมอนทรีอัล และยังได้รับเลือกให้เข้าฉายในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงปูซาน ครั้งที่ สิบสอง อีกด้วย อนันดาจัดเป็นหนึ่งในดาราที่ทุ่มเทเพื่อการแสดงเป็นอย่างมาก ซึ่งหากเป็นแฟนภาพยนตร์ของอนันดา คงจำได้ว่าก่อนหน้านี้ อนันดาเคยได้ประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทย คือ พลอยเชอร์มานมาแล้วถึงสองเรื่อง คือเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย และอุโมงค์ผาเมือง อันเป็นฝีมือการกำกับของ หม่อมหลวงพันเทวนพ เทวกุล ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นที่ฮือฮา และถูกพูดถึงอย่างมากมาย เพราะทั้งอนันดา และพลอยเชอร์มาน ยอมเปลือยกายจริงๆ เพื่อให้การแสดงนั้นถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด จนหม่อมน้อยถึงกับเอ่ยปากชมอนันดา และพลอยเชอร์มานว่า ทั้งคู่เป็นนักแสดงที่สมบูรณ์แบบที่สุด และสมศักดิ์ศรีสุดยอดฝีมือการแสดงแห่งวงการภาพยนตร์ ทั้งอนันดา และพลอยเองต่างก็ลงทุนทุ่มเทแรงกายแรงใจ อย่างสุดความสามารถสำหรับการแสดงภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้ และผลจากการได้แสดงภาพยนตร์ประกบคู่กับ พลอยเชอร์มาน ทำให้อนันดาได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมถึงสามสถาบัน จากเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อนันดาผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย แต่สำหรับเรื่องความสนใจส่วนตัวนั้น อาจจะด้วยเพราะพ่อของเขาเป็นช่างภาพ อนันดาจึงได้เริ่มถ่ายรูปพ่อตั้งแต่ยังเด็กด้วยกล้อง นิคอน เอฟ เอ็ม สอง และอนันดาก็มีความสนใจอยากจะทำงานเบื้องหลัง คืออยากเป็นตากล้อง เพราะมีพื้นฐานทางนี้มาก่อน ในช่วงที่ถ่ายทำหนัง อนันดามีความรู้สึกอยากอยู่ใกล้กล้อง จึงวิเคราะห์ตัวเองว่าคงชอบในจุดนี้ ซึ่งในเวลาต่อมา อนันดาก็ได้มีผลงานการถ่ายภาพ บันทึกเรื่องราวการเดินทางของตนเอง โดยใช้ชื่อว่า Photobook Diary เก้าสิบเก้า วันกับ อนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม นอกจากการทุ่มเททำงานเบื้องหน้าในวงการบันเทิง มาอย่างมากมายแล้ว อนันดาก็ได้ทำงานเบื้องหลังด้วย ซึ่งอนันดามีตำแหน่งเป็น Creative Director and Producer ของบริษัท Hello Production จำกัด ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยรับทำงาน event organize เกี่ยวกับงานภาพยนตร์ ศิลปะ และดนตรี ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกของบริษัทก็คือเรื่อง สบายดี หลวงพระบาง ที่อนันดาเล่นนั่นเอง ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องไฮโซ ซึ่งทำงานในตำแหน่ง Creative Director นอกจากนี้ อนันดายังได้เป็นโปรดิวเซอร์ ซีรีส์เรื่อง วุ่นนัก รักเต็มบ้าน หรือฟูลเฮาส์เวอร์ชั่นไทย ที่ออกอากาศทางช่องซู โดยซีรีส์เรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากซีรีส์เกาหลีชื่อดัง ฟูลเฮาส์สะดุดรักที่พักใจ ของพระเอกซึ่งศิลปินชื่อดังระดับโลก เรน และนางเอก ซองเฮเคียว โดยในเวอร์ชั่นของไทยนั้น ได้นักร้องนักแสดงชื่อดัง ไม้ พิรัตน์มาสวมบทพระเอก และได้นักแสดงสาว ออม สุชา มาเป็นนางเอกของเรื่อง ก่อนหน้านี้ อนันดามักจะมีบทบาท ไปทางพระเอกภาพยนตร์เสียส่วนใหญ่ แต่ก็ได้กลับมารับงานละครโทรทัศน์ หลังจากที่ห่างหายไปนาน นั่นก็คือ ซีรีส์เลือดมังกร ตอนเสือ ฝีมือการกำกับของ ออฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง โดยครั้งนี้ อนันดาได้เล่นประกบคู่กับคิมเบอร์ลี่ ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยว่า หลังจากที่ห่างหายจากละครไปนาน และที่กลับมารับเล่นเรื่องนี้ เพราะอนันดามีสัญญาใจไว้กับออฟพงษ์พัฒน์ ซึ่งเมื่ออนันดาได้รับการติดต่อให้รับบทตัวละครในเรื่องเสือ ก็ตัดสินใจรับเล่นทันที และก็โชคดีที่ได้เล่นกับคิมเบอร์ลี่ เพราะเป็นนางเอกสาวที่อารมณ์ดีตลอดเวลา เหมือนเด็กน่ารักน่ารักคนหนึ่ง ร่วมงานด้วยแล้วรู้สึกสนุกไปอีกแบบ นอกจากนี้ อนันดายังบอกว่า ภูมิใจมาก ที่มีโอกาสได้มาเล่นละครในซีรีส์ชุดนี้ของ ออฟพงษ์พัฒน์ เพราะได้ทำงานดีๆกับคนที่รัก และได้เล่นร่วมกับนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน